คือทำไมมันต้องแยกเป็นเซรั่ม day cream night cream แล้วก็ eye cream อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชายว่าทำไมคุณผู้หญิงอ่ะถึงต้องมีครีมเป็นเซตเซตแบบนี้นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะวันนี้นะครับก็มาอัดคลิปยาวกันอีกเช่นเคยนะฮะแต่ว่าวันนี้มีหัวข้อประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะครับสองสามเรื่องนี้ก็คือเป็นคำถามจากทางบ้านนั่นแหละประเด็นแรกเลยเขาชอบถามว่าไอ้พวกเซตครีมอ่ะทำไมแม่งต้องมีครีมกลางวันครีมกลางคืนมีแบบหลาย ๆ ตัวเอารวมกันเลยไม่ได้หรอนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองก็คือเขาบอกว่าบริษัทยาทั้งหลายหรือว่า beauty blogger อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมีคำโปรยโฆษณาเช่นแบบว่าผิวกระจ่างใสย้อนวัยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยช่วยอธิบายตามหลักการแพทย์ได้ไหมว่าเป็นยังไงทำไมมันถึงต้องเป็นคำนี้เพราะปกติถ้าแพทย์เราพูดคำนี้แม่งไม่ได้มันคือคำโฆษณามากๆเว้ยเราก็เลยมาตีความหมายว่าเฮ้ยไอ้คำโฆษณาพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่จริงอ่านะฮะแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสินค้าตัวใหม่อีกแล้วกันในตลาดนะฮะนี่เป็นของสัญชาติอังกฤษนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันว่าเฮ้ยมันมีของต่างประเทศทางฝั่งยุโรปเลยอย่างเงี้ยมีตัวอะไรแล้วมันมีอะไรโดดเด่นบ้างแน่นอนว่าถ้าเกิดเอาตัวใหม่มาพูดย่อมมีเอกสิทธิ์อีกเช่นเคยนะครับซึ่งแต่ก่อนเคยแบบมีแบรนด์ต่างๆก่อนนั้นเนี่ยที่หมอเคยทำหลายคลิปนะฮะก็เวลามีเอกสิทธิ์ใหม่ๆมาอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันวันนี้ถึงคิวของ Number Seven แล้วฮะไปไปดูกันฮะนี่ครับผมตอนนี้มาอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับอันนี้คือของ Number Seven นะครับเป็นของอังกฤษนั่นเองทีนี้มันก็เอามาประกอบโจทย์ที่น้องๆถามแหละว่าทำไมมันต้องมีหลายตัวอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างครับอันนี้เป็นเซรั่มนะครับมีเซรั่มมีอะไรอีกมี eye cream ปาดมีใต้ตาด้วยหรือกระทั่งสองตัวนี้ครับผม day cream กับ night cream มีเพื่ออะไร <laughs> นะฮะเดี๋ยวอันนี้ยกไปอธิบายเรื่องเซตที่หลังแล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าเอาคำโฆษณาก่อนที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของผิวย้อนวัยกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ยังไงนะฮะซึ่งสิ่งที่จะอธิบายต่อไปเนี้ยมันก็อธิบายถึงไอ้ท่าต้นนะว่าไอ้คำโฆษณามาจากไหนนะครับมาดูก่อนของ Number Seven อ่ะเอกสิทธิ์เขาคืออะไรเอกสิทธิ์ของเขานะครับเขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Pepticology อะไรคือ Pepticology วะ Pepticology นะครับมันก็คือเปปไทด์นั่นเองเปปไทด์คืออะไรเปปไทด์ก็คือเป็นสายพันธะของกรดอะมิโนนะครับ amino acid ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับเอามาประกอบร่างกันแล้วก็จะเรียกกลุ่ม amino acid พวกนี้เรียกว่าเปปไทด์นั่นเองซึ่งเวลาเราเจอเปปไทด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มครีมต่างๆนู่นนั่นนี่มีเปปไทด์เยอะแยะไปหมดอ่ะแต่ว่าเขาไม่พูดเว้ยว่าเปปไทด์ในนั้นแม่งคืออะไรบ้างครับขึ้นตาราง amino acid ครับ โอ้โหถ้าใครเรียนสายวิทย์แม่งจะโคตรคุ้นตารางนี้เลยคือแม่งเยอะมากเห็นแบบมีทั้งแบบลิวซีนไกซีนโอ้โหเยอะแยะมากมายเพิ่งไอ้พวกนี้มันต้องเอามาประกอบร่างกันพอประกอบร่างแล้วเราก็จะเรียกมันว่าเปปไทด์นั่นเองนะครับซึ่ง Pepticology ไปอ่านความหมายนิยามเวลาเขาคืออะไรเขาบอกว่าเขามีการใส่ไอตัวเปปไทด์ที่เขาผสมเข้ามาในแลบของเขาอ่ะสองตัวก็ถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปอ่ะพูดไปเปปไทด์อ่ะเขาก็คือเชื่อไปเลยแต่พี่หมอเป็นหมอไม่เชื่อเว้ยก็เลยต้องไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันใส่อะไรวะมันต่างกับชาวบ้านยังไงซึ่งเออเฮ้ยแม่งต่างจริงเว้ยต่างยังไงเดี๋ยวไปดูกัน จากรูปที่เห็นไว้นะครับไอพันธะตัวเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นของเปปไทด์ทั่วไปที่เราได้ยินบ่อยๆนะจะมีอยู่สองตัวก็คือมีคอลลาเจนเปปไทด์กับ elastic peptide ใช่ไหมอันแน่นอนตัวเนี้ยมีส่วนช่วยในการสร้างให้ผิวหน้าเราอ่ะมันโครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นอ่ะอ่ะนึกถึงแบบผิวข้างในอ่ะถ้าเกิดมันขาดคอลลาเจนใช่ไหมเรารู้สึกว่าผิวมันยุบยุบมันดูนุ่มนิ่มดูเหี่ยวๆอ่ะแต่ถ้าเกิดข้างในเนื้อมันแน่นอ่ะผิวมันก็จะดูเต่งตึงใช่ไหมเขาก็เลยต้องมีการใช้คอลลาเจนเปปไทด์อ่ะเข้าไปช่วยซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวทั่วๆไปที่เขาใส่กันอยู่นะมันจะเป็นตัว จี เอช พี เอ นะครับ จี เอช คืออะไร G ก็คือไกลซีนอ่าอย่าง H อย่างเงี้ยก็คือ hydroxyproline อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือไปดูตารางเอาแล้วกันในพี่หมอขึ้นไปข้างต้นนะฮะอันนี้คือเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ทั่วไปนะครับหรือว่าตัว elastic peptide เนี่ยมันก็จะเป็นตัว จี วี เอ พี อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าของทาง Number Seven อ่ะเขากลับไม่ได้ใช้สองตัวนี้เว้ยเขาประกอบ amino acid ขึ้นมาที่ได้คุณสมบัติเป็นคอลลาเจนเปปไทด์เหมือนกันกับ elastic peptide เหมือนกันที่มันเป็นของเขาก็เลยสามารถเรียกได้ว่าเฮ้ยเขาอะจดเอกสิทธิ์เลยเว้ยว่าถ้าเกิดมีใครอะเอา อี สี่ ตัวเนี้ยแม่งมาประกอบกันนะเว้ยแล้วก็ทำเหมือนเขาอะก็คือโดนฟ้องเลยนะฮะซึ่งของเขาอะไปสืบเสาะมันจนได้นะว่าเขาใส่ตัวอะไรนะครับของเขาประกอบไปด้วย แอล เอช วี ดี นะครับก็คือลิวซีนวาลีนโพลีนและตัวสุดท้ายคือ aspartic acid นะครับก็คือประกอบกันเป็นหนึ่งเปปไทด์แล้วนะและเปปไทด์อีกตัวหนึ่งของเขานะครับก็คือเป็น จี พี เค จี นะครับ what อะไรวะมีตัวซ้ำกันด้วยมันคือไกซีนโพลีนลิวซีนแล้วก็ไกซีนอีกรอบหนึ่งคือปิดด้วยไกซีนสองตัวหัวท้ายนะฮะก็โอเคถือว่าแปลกใหม่ดีก็เลยแบบไปสืบสอบมาว่าอ๋อโอเคมันทำให้ตัวเหมือนกับไอตัวโครงสร้างของคอลลาเจนเปปไทด์อ่ะมันมีความ strong มากขึ้นนะฮะแล้วก็เวลามันเข้ามาอยู่ในผิวหนังเราแล้วอ่ะมันจะทำการกระตุ้นคอลลาเจนได้ค่อนข้างดีนะครับก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของเขาก็ปรบมือให้ ก็ช่างคิดสร้างสรรค์นะฮะก็นี่คือเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยเวลาทำพวกนี้ไปแล้วว่าเวลาผิวหน้ามันเด้งขึ้นอ่ะมันก็เหมือนกับว่าตอนวัยเด็กๆเราอ่ะคอลลาเจนมันเยอะความยืดหยุ่นมันยังมีเยอะอยู่พอเริ่มแก่ไปมันขาดคอลลาเจนแล้วก็ขาดความยืดหยุ่นเขาก็เลยเติมอีสองตัวนี้เข้าไปเพื่อทำให้เกิดการยืดหยุ่นแล้วก็ใต้ผิวเราเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็เลยเรียกว่าเป็นการย้อนวัยเห็นป่ะคำอธิบายอีกคำโฆษณาที่ว่าเฮ้ยสามารถย้อนวัยได้อะมันคือแบบนี้ในทางการแพทย์นั่นเองฮะแล้วก็ไอกระบวนการพวกเนี้ยส่วนใหญ่เวลาคนเขาชอบบอกเคลมเวลากันว่าเห็นผลนั่นนี่ภายในกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์อ่าถ้าเกิดจริงๆอ่ะในทางการแพทย์เราจะไม่เคลมเวลากันแบบนั้นเว้ยเพราะว่าอะไรแต่ละคนอ่ะร่างกายแม่งไม่เหมือนกันเว้ยดังนั้นมันก็ขึ้นกับว่าใครสร้างคอลลาเจนเร็วหรือสร้างคอลลาเจนช้านั่นหมายความว่าในวัยเด็กอ่ะปกติมันจะสร้างได้ค่อนข้างดีแล้วก็เร็วกว่าวัยผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนทาก็ดีกว่าไม่ทาอยู่แล้วนะฮะซึ่งปกติตามทฤษฎีอ่ะกระบวนการสร้างคอลลาเจนอ่ะมันจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้เป็นครีมหรือจะใช้ something จะเป็นไหมจะเป็นเครื่องยกกระชับอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันต้องใช้เวลาสร้างคอลลาเจนประมาณ ยี่สิบแปด วันอยู่แล้วนะฮะเขาก็เลยชอบพูดว่ามันดีขึ้นในสี่สัปดาห์นู่นนั่นนี่นะฮะดังนั้นถามว่าเคลมได้ไหมเอาจริงๆคือไม่สามารถเคลมเหมือนกันได้นะครับเพราะแต่ละคนไม่เท่ากันนะจ๊ะทีนี้ครับผมมีตั้งหลายตัวเนี่ยเห็นป่ะคือไม่พูดทุกตัวแล้วกันเอาเป็นว่าเราจะพูดถึงตัวเซรั่มแล้วกันคือทำไมมันต้องแยกเป็นเซรั่ม day cream night cream แล้วก็ eye cream อะไรพวกนี้นะฮะจริงๆแล้วส่วนผสมอ่ะมันค่อนข้างมีความจะคล้ายๆกันนั่นแหละนะแต่ว่า อย่างเซรั่มอย่างเงี้ยเนื้อเซรั่มเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกดช้าๆ ปื๊ดโอ้โห หยดมาเลยคือพี่หมอเคยพูดเรื่องเนื้อไปแล้วนะฮะว่าอย่างพวกเนื้ออย่างเงี้ยมันจะแบ่งออกเป็นสามเนื้อนะครับก็เรียกว่าเป็นเนื้อน้ำแล้วก็เจลแล้วก็ครีมอย่างพวกเซรั่มอย่างเงี้ยจะอยู่ในตระกูลกึ่งน้ำกึ่งเจลอ่าประมาณนี้นะฮะพวกเนี้ยทำไมถึงเรียกว่าเป็นเซรั่มเพราะเวลามันทาทุกคนดู มันซึมเร็วมันมันแบบค่อนข้างจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับอย่างพวกน้ำอ่ะอย่างเงี้ยก็คือทาปุ๊บแทบจะแห้งเลยทันทีอย่างเงี้ยมันจะมีความชุ่มชื้นอยู่เห็นป่ะเห็นความเงาที่มือไหมอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะมันจะค่อยๆซึมเข้าผิวไปพวกเซรั่มอย่างเงี้ยมันทาง่ายมันทำให้ feeling ของคนที่รู้ทาแล้วอ่ะมันจะรู้สึกดีนั่นเองนะครับพวกนี้มันก็จะมีความเข้มข้นของยาที่ค่อนข้างสูงเวลามันซึมอ่ะมันต้องเอาตัวเนี้ยเข้าก่อนนะครับนี่ก็คือเป็นของตัวเซรั่มนะครับส่วนอย่างพวก eye cream อย่างเงี้ยแน่นอนว่าผิวหน้ากับผิวรอบดวงตาความ บอบบางมันไม่เท่ากันตามันบอบบางกว่าเขาเลยต้องทำให้ความเข้มข้นอ่ะมันอาจจะต้อง drop ลงนิดนึงนะฮะนี่คือเป็น general ทั่วไปของพวก eye cream นะครับว่ามันจะต้องมีความกันผิวที่บอบบางกว่าส่วนอื่นนะครับส่วนของพวก day cream night cream ล่ะเอาไว้ทำอะไรปกติแยกกันอย่างนี้เว้ยส่วนผสมแม่งเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น day cream อ่ะมันมีพวกกันแดดเป็นส่วนผสมเข้ามาร่วมด้วยนะครับส่วนพวก night cream อ่ะก็จะไม่ค่อยมีพวกนี้มาส่วนผสมดังนั้นปกติทาก็จะแยกไปตามบริเวณที่ทาแล้วก็ timing ที่ทานั่นเองนะครับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคุณผู้ชายว่าทำไมคุณผู้หญิงอ่ะถึงต้องมีครีมเป็นเซตเซตแบบนี้นะครับผสมรวมกันแล้วทาเลยได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าความเข้มข้นอ่ะมันไม่เท่ากันบริเวณที่ทาทาตัวก็เป็นแบบหนึ่งทาหน้าทาคอก็แบบหนึ่งทาตาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็โดยสรุปนะครับของ Number seven นะฮะก็ไอ้ เทคโนโลยีไอ้ Pepticology เนี่ยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเอาตัวกรด amino acid อะที่มารวมกันอะไม่ใช่ตัวเหมือนที่ตามตลาดเขาทำกันนะฮะอันนี้ก็ปรบมือให้กับนักวิจัยทั้งหลายนะฮะก็ขอบคุณที่ทำครีมผลิตภัณฑ์ออกมาให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะฮะถ้าเกิดใครจะลองใช้ก็อันนี้เป็นเรื่องของคนไข้นะฮะอันนี้พี่หมอไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหรืออะไรนะครับแค่มาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันเฉยๆคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาขายของนะครับแค่มาตอบประเด็นที่ว่าหนึ่งทำไมต้องมีหลายตัวนะครับผสมกันไม่ได้เพราะแต่ละตัวมีความเข้มแล้วความ match ในบริเวณผิวที่ทาไม่เหมือนกันสอง โดยสรุปก็คือเรื่องของไอ้คำว่าย้อนวัยนะครับย้อนได้ยังไงเพราะตอนแก่นะครับผิวเราขาดคอลลาเจนและขาดความยืดหยุ่นนะฮะเราก็เลยต้องหาพวกเปปไทด์เหล่านี้ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะฮะและที่บอกว่าไอ้คำเคลมโฆษณาที่บอกมันสี่สัปดาห์นู่นนี่เพราะตามทฤษฎีมันสร้างคอลลาเจนเสร็จใน ยี่สิบแปด วันนั่นเองนะฮะดังนั้นก็สรุปสองเรื่องประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวกับคำถามที่คนไข้ถามมานะฮะแล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีเรียบร้อยครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่า เฮ้ยทุกคนเฮ้ยซูมเข้ามาดูจะบอกว่าไอ้ที่ทามันเมื่อกี้เพิ่งห่างไปแบบเพื่อไม่กี่นาทีที่แล้วนะเห็นป่ะเมื่อกี้ยังเงาเงาวับวับอยู่เลยประทับใจ แห้งเร็ว คือจากที่ลองใช้มาหลายตัว ส่วนใหญ่บางทีทาแล้วก็จะมีความเหนอะๆอยู่บ้างใช่ไหมเออ อันนี้ทาแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเหนอะเว้ย มันก็จะมีความแบบลื่นๆอ่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้ออ่ะอันนี้พี่หมอไม่ได้ชี้เป้า ไม่ได้เชียร์อะไร แต่ถ้าจะสั่งอ่ะไม่ต้องถามว่ามีลุงมีลิงก์แปะไหมครับ ไม่มีให้นะครับ ไปหาเอาเอง จริงแล้วแค่พิมพ์ Google อ่ะอยากได้ผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะ เช่นพิมพ์ Google ว่า number seven นะครับ เอ็น โอ เจ็ด อย่างเงี้ยใช่ไหมเว้นวรรคขาย เดี๋ยวมันน้องก็เจอเยอะแยะเองถ้าเกิดจะซื้อนะฮะไม่ว่าไม่เกินความพยายามของทุกคนถ้าเกิดอยากจะใช้จริงๆนะครับถือว่าไม่ได้ชี้เป้านะจ๊ะไม่ได้ขายเดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีกนะว่าอุ้ยเป็นหมอมาขายของนะครับโอเคถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถสอบถามพี่หมอไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าใครอยากจะให้พี่หมอทำเรื่องอะไรอยากตอบคำถามไหนนะครับก็ list ไว้นะฮะถ้าเกิดคำถามไหนน่าสนใจ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ฟังนั่นเองนะครับผมโอเคก็มีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ